ย ปลอดภัยคือเป็นวิกฤตแต่ลุงเนี่ยมีโอกาสในวิกฤตมากนะครับ จนทำให้ฝั่งตรงข้ามอึดอัด ทำอะไรลุงป้าไม่ได้ ดังนั้นลุงก็เลยบอกว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว ไม่อยากให้ใครเช่นเฉพาะยูทูบเบอร์ถ้าจะไปโจมตีฝั่งที่อยู่ตรงข้ามลุงป้าเนี่ย มันจะถูกโยงโดยอัตโนมัติ มันจะบอกว่า เช่นลุงไม่พูดก็บอกว่าลุงถูกสั่งให้เงียบแล้ว ก็พอ ฝั่งยูทูบเบอร์ไปโจมตีแม่เด็กมันก็บอกว่าลุงเนี่ยเป็นคนสั่ง มันจะเอาเรื่องแบบนี้ นะมันจะเอาเรื่องแบบนี้ ถ้าผมไปว่าแม่เด็กปุ๊บก็บอกว่า ลุงคงบอกอาจารย์ให้ไปว่าแม่เด็กนี่คือความกังวลนะครับว่าพวกเขาจะเอาเรื่องเราได้หมดทุกเรื่อง ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นสามบ้านตอนนี้เราก็รู้อยู่ มันมีไม่รู้ว่าเรียกว่าชุลมุนวุ่นวายจากคนต่างประเทศกับคนข้างในสามบ้านและคนต่างประเทศ นะครับ อย่างน้อยสิ่งที่เขาทำอยู่มันก็ทำให้พวกเขามีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ส่วนจะจริงจังกันหรือไม่ก็แล้วแต่ นะครับแต่อย่าลืมนะครับฝั่งเราก็ต้องระวังนะครับ อาจจะเขาขุดหลุมพรางไว้ก็ได้ครับสามบ้านอาจจะขุดหลุมพรางอยู่ก็ได้ ดังนั้นลุงดีมากลุงไม่ไปยุ่งป้าแตนไม่ไปเกี่ยว ต่อให้ป้าแตนเป็น หนึ่งบ้าน ในสามบ้านเนี่ยนะฮะ หนึ่งบ้านในสี่บ้านสิ หนึ่งในสี่ ป้าแตนก็ไม่เคยหันหัวกลับบ้านนะครับป้าแตนไม่เคยหันหัวเข้าไปหา ในสัมพันธภาพของคนกลุ่มนั้นเลยครับ ป้าแตนจะขอทีเดียวก็คือ ความจริงปรากฏ ที่เหลือป้าแตนไม่ขอพูดถึงไม่ขอยุ่ง ขนาดอยู่เฉยๆพวกมันยังพยายามกระแสะอยู่ นะครับ ดังนั้นให้จับตาดูเรื่องนี้ครับเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นใครครับมันคงบอกกันต่อแล้วว่าอย่าพูดแบบนั้นแบบนี้นะ เขาก็คิดว่าฝั่งเราจับตามันอยู่ เขาก็คิดว่าฝั่งเราจับตามันอยู่ว่าเขาคงคิดว่าเราเนี่ยจะแคปจะดูดแล้วก็ส่งไปให้ทนาย เขาก็ระวังเราอยู่ในจุดนี้ครับแต่เขาจะโดนเยอะคือเขาอาจจะเข้าหาข้อหาหมิ่นประมาทศาลได้ เขาอาจพลาดในการหมิ่นประมาทศาลได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามลุงพลเนี่ยเขาอาจจะเข้าหาหมิ่นประมาทศาลได้ด้วย เพราะฝั่งเรายอมรับคำตัดสินของศาลหมดแล้ว แล้วเราก็นิ่ง ฝั่งนู้นพูดอะไรมาจะเข้าหาหมิ่นประมาทศาลได้หมดนะครับ หลายเรื่องเลยนะดังนั้นเราก็ต้องเอาจุดนี้เป็นจุดแข็งนะครับ คุณเอื้อมพรนะฮะคุณเอื้อมพรคุณแก่นะครับ อ๋อผมไปอ่านข้างบนเนาะเมื่อกี้ พี่เรืองฤทธิ์ครับแอดเรืองฤทธิ์คุณสกลนะครับคุณพนารัตน์คุณรัตดาวันคุณสุดานะครับ คุณเอ็มนะครับบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้อาจารย์ขอบคุณมากครับผมนะนางพุทธครับสวัสดีครับสบายดีนะครับ คุณรมิตจิรัตน์ครับสวัสดีครับผมนะฮะคุณพิสมัยนะครับ คุณย่าน้องซีสวัสดีครับอาจารย์สู้ๆนะคะขอบคุณมากครับผมคุณวิเชียนนะครับ คุณหน่อย จันทูลนะครับผมนะฮะคุณเฉลียวบุ๊กครับขอบคุณมากครับบอกว่าสู้ๆนะครับคุณณัฐวรัตน์นะครับสวัสดีตอนเที่ยงนะครับผมนะฮะ นะฮะ กรรมเห็นทันตาไม่ช้าก็เร็วนั่นแหละครับผมนะครับ คุณชริบุ๊กบอกว่ากรรมเห็นทันตาไม่ช้าก็เร็วนะคุณเจตว่าสวัสดีครับทุกท่านนะครับผมคุณสุรศักดิ์ครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ คุณออมอมฮะคุณอภิรดีสวัสดีครับ นะครับ คุณสวัสดีครับ คุณวรดินคุณนางลี่นะครับผมนะฮะ คุณระดาวันว่ารับประทานอาหารเที่ยงยังครับอ๋อผมรับประทาน ประมาณสัก10 โมงกว่าๆทั้งเช้าทั้งเที่ยงไปเลย <laughs> นะทั้งเช้าก็จะ กาแฟนะครับแล้วก็อะไรเบาๆนะครับ ก็จะมาทีเดียวคือเหมือนฉันเพลอ่ะ <laughs> ผมจะมาฉันเพล อยู่ประมาณ10เกือบถึง11 โมงทีนี้ก็ยาวเลย นะก็จะมีแต่ผลไม้เป็นหลักนะครับ คือเราไม่ได้ เดินเหินมากมายก็ไม่ต้องกินเยอะ <laughs> ตอนเย็นก็ค่อยยืดเส้นยืดสายนะฮะ นะฮะ นี่แหละครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะนะขอบคุณมากครับ255ท่านนะครับ347ไลค์นะฮะ ก็เป็นเรื่องเราที่ กำลังจับตาไปเปิดดู เรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือโดยมากนะ ตรงๆก็คือ นางอยู่ต่างประเทศนะนาง อะไรนางยาน นะครับ ไม่รู้ว่าเราก็ไม่รู้นะแต่ละคนที่เขากำลังพูดกำลังจานเนี่ย มันเป็นไปตามแผนหรือเปล่า ประมาณว่าถ้าพูดแบบนี้ปุ๊บมีคนโจมตีแน่ ทัวร์ลงแน่ ถ้าจะบอกว่า คนดูเหมือนฉลาดขนาดนางยานไม่รู้หรือว่ามาด่าแม่ของสามบ้านสี่บ้าน ว่าอีแก่เนี่ย สติปัญญาสมองเขาไม่รู้หรือว่าคำนี้ไม่ควรจะพูด หรือมีการวางแผนว่าให้พูด หรือยังไง นะครับ บางครั้งเราก็งงนะเฮ้ยดูเหมือนคนฉลาดนะ ทำไมวาจาจึง ไปว่าคนเฒ่าคนแก่แบบนั้น ก็รู้ว่าคนไทยเขารับไม่ได้ในการไปด่าไปว่าคนแก่ นะครับ แต่ทำไมนางยานมันพูด พอนางยานมันพูดปุ๊บ อีกคนหนึ่งก็ไปยกย่อง ไปขอกอดเนี่ย มันก็จะทำให้ปัญหาสองคนเนี่ยถูกมัดรวมกันแล้วก็ ถูกโจมตีถูกด่าถูกว่า นะครับ ก็เลยคิดว่ามันวางแผนกันหรือเปล่า ก็จะบอกว่าโง่ขนาดที่จะไม่รู้ว่า ค่านิยมความดีของคนไทยก็คือ ไม่โจมตีไม่ด่า ผู้หลักผู้ใหญ่แบบนั้นหรือว่ามันคิดว่ามันอายุ หรือว่ามันคิดว่ามันแก่แล้วมันจะด่าใครก็ได้ ตัวเองแก่ก็เลยไปด่าคนอื่นอีกแก่ก็เลยเสมอเหรอ อันนี้ เราก็คิด คือมันสมองคนถ้าเป็นคนไทยเนี่ยเขาจะไม่ด่าผู้ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ขนาดนั้นเขาจะไม่ด่า นะครับมีคำอื่นมากมาย เช่นผู้อาวุโสหรือว่า หญิงชรา ชายชรา นะเพื่อใช้คำเลี่ยงๆแต่ว่า รู้ว่าเขาแก่ยังไปใช้อีเนี่ยนะครับ แสดงว่าโกรธเกลียดมาก ที่สำคัญไม่น่าจะพูดถึงเพราะว่าคุณก็อยู่กับสามบ้านมา 3-4 ปีแล้วเนี่ย วันนี้ทำไมคุณมาด่ามาใช้คำแทนตัว บุคคลที่สามอย่างนั้น แบบนี้นะครับ ก็ในที่สุดก็เมื่อเขาทำให้เกิดเรื่องแบบนี้แล้วมันก็ทำให้เกิดการอื้ออึงเกิดการพูดจาด่าทอพูดอะไรต่างๆมากมายเกิดขึ้นในที่สุด มันก็อยู่ที่ว่า เขาพูดโดยเจตนา ที่จะทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นหรือไม่หรือว่าเขา ปากพร่อยโดยธรรมชาติ หรือเขาไม่มีความเป็นผู้ดีแต่แรก จึง อุดมคติของคนไทยเนี่ยนะครับเขารับไม่ได้นะ มันก็เลยเกิดความว้าวุ่นอยู่ตอนนี้ ในที่สุดแล้วความว้าวุ่นมันอยู่ในสามบ้านครับท่านลองคิดดูความว้าวุ่นมันอยู่ในสามบ้านอย่างเดียวนะ ตั้งแต่ก่อนปีใหม่หลังปีใหม่มาความว้าวุ่นอยู่ที่สามบ้านอย่างเดียว นะครับและลุงป้าไม่ เหมือนกับว่าฝั่งนู้นมาพูดดีกับลุงป้าลุงป้าไม่แวะเลยนะ เหมือนฝั่งนู้นจะสร้างสัมพันธไมตรีที่ดีทอดสะพานมา แต่ลุงป้าไม่ขอเกี่ยวเลยครับท่านสังเกตหรือยังลุงป้าจะไม่ขอเกี่ยว ไม่ขอวุ่นวายไม่ขอเข้าไปหา มาหาก็ยังไม่ต้อนรับช่วงนี้ มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมา มีสัมพันธ์ จะดีหรือไม่ดีขึ้นช่วงนี้ด่าก็ไม่ด่าชมก็ไม่ชม ลุงป้าขออยู่เฉยๆสังเกตนะครับ พวกนั้นพยายามทอดสะพานว่าอนาคตเนี่ยจะต้องมีคน มาเป็นเพื่อน ลุงอีกเยอะแยะเลยอนาคตผมก็จะเป็นหนึ่งในนั้นที่อยากเป็นเพื่อน เห็นไหมครับทอดสะพานมาหมดแล้ว แต่ลุงป้าบอกว่าเจ็บมาเยอะ ลุงป้าบอกว่า พวกเราเจ็บมาเยอะ นะครับ ดังนั้นก็อย่าพึ่งแล้วกัน ใครจะดีจะอะไร ใครจะดีกันจะทะเลาะกันก็อย่าพึ่งเอาลุงป้าไปเกี่ยวแล้วกันลุงป้าขออยู่นิ่งๆนะครับมีสมาธิ ลุงเนี่ยยิ่งนิ่งยิ่งเห็นความเคลื่อนไหวลุงจะได้ มีเวลาที่จะ ศึกษา ผู้คนอยู่รอบข้างมากขึ้น ลุงป้าจะได้มีเวลาศึกษาผู้คนอยู่รอบข้างมากขึ้น ว่าใครเขาคิดอะไรอย่างไร ลุงป้าเป็นคนฉลาด และลุงป้าเป็นคนที่ให้เกียรติคนบางครั้ง ให้เกียรติ กับคนที่กำลังโจมตีลุงป้าทำลายลุงป้าอยู่เงียบๆลุงป้าก็ไม่พูด ด้วยความให้เกียรติมาก ไม่พูดไม่จาไม่โจมตีใดๆนะครับลุงก็เลยเจ็บมาเยอะ นั้นลุงอยู่เงียบๆลุงก็จะเห็นความเคลื่อนไหวของคนรอบข้างรอบกายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายลุงเองหรือฝ่ายตรงข้ามลุงก็จะได้ เรียกว่าได้เห็นรอบด้านมากขึ้น นี่คือจุดที่ ฝั่งตรงข้ามเองก็เรียกว่าหัวเสียฮะ ทำไมอ่ะจุดพีคอย่างนี้ทำไมลุงไม่มาด่าทำไมลุงไม่มา เรียกร้องความเป็นธรรมให้ตัวเองทำไมลุงไม่โจมตีคนอื่นมันต้องการให้ลุงโจมตีเพื่อจะได้สร้างคอนเทนต์ตอบโต้กันไปเรื่อยๆเรียกว่าถ้าลุงมาโจมตีพวกมันก็จะรวยอ่ะ พอลุงเงียบมันก็จะหัวเสีย พอลุงเงียบก็หัวเสีย <laughs> นี่คือลักษณะของคนที่ไม่มีจิตสำนึก และจะหนานะฮะคุณเรืองฤทธิ์ว่าเนาะ นั่นแหละครับการกระทำของที่ผ่านมาของแต่ละคน คือเครื่องชี้วัดอย่าทำเป็นโลกสวยถ้าเกิดกับตัวเอง ทนได้เหมือนลุงไหมก่อนที่โลกสวยกรุณาถามตัวเองใช่ครับ การที่ลุงอยู่อย่างนี้ลุงใช้สติปัญญาได้มากขึ้นกว่าเดิมมาก ลุงพัฒนา ตนเองได้เยอะพัฒนาความคิด ต่อไปลุงจะก้าวกระโดดนะครับเพราะว่าลุงได้เห็น จุดอ่อนจุดแข็งของตัวเองเรียกว่า เขาใช้คำว่า พิจารณา สภาพแวดล้อมคือ SWOT นะฮะ SWOT จุดแข็งจุดอ่อน นะโอกาสอุปสรรค จุดแข็ง เรามีอะไรจุดอ่อนเรามีอะไรนะตอนนี้ มันเป็นช่วงที่จะเป็นโอกาสหรือเป็นอุปสรรค พัฒนาตัวเองได้อย่างไร นะจุดนี้แหละครับ หรือ สถานที่ที่ลุงป้ากำลังจะสร้าง เป็นแลนด์มาร์กเนี่ยลุงป้าก็สามารถพิจารณาจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรค จุดแข็งเราบริเวณนี้เป็นยังไงมีจุดอ่อนไหม สถานที่เป็นยังไง โอกาส ที่จะบูมเนี่ยมันมีอะไรไหม นะครับหรือมันมีอุปสรรคอยู่ช่วงนี้ อันนี้ก็นำมาพิจารณาได้ นะครับลุงก็จะได้ใช้ในธุรกิจเขาด้วยธุรกิจลุงป้าก็จะได้เห็น ความมีเวลาในการพิจารณามากขึ้นก็วิเคราะห์สวอตของบริษัท ครอบครัวมนโอมได้เลย นะครับ หรือขณะเดียวกันลุงอาจจะยังศึกษาหลายๆอย่างอยู่ตอนนี้ นะครับ นั่นคือประโยชน์ของการนิ่งนะครับประโยชน์ของการนิ่งนะ ฮะ ส่วนมากผมเห็นว่าลุงป้าได้ประโยชน์เยอะ ได้ประโยชน์เยอะ ลองศึกษาสวอตนะฮะ จุดแข็งสเตรงก็ จุดที่นะครับ ถ้าเป็นสินค้าก็จะสินค้าดีก็ต้องโปรโมทเยอะๆมี FC รักเยอะนี่คือจุดแข็ง จุดแข็งอีกหนึ่งก็คือด้านคุณธรรมของลุงเนี่ยมีเยอะ จุดแข็งคือชื่อเสียงในพื้นที่ชุมชนหมู่บ้านยังรักลุงป้าเยอะ วัดวาอารามหลวงพ่อ ก็ต่างได้ว่ารัก นะลุงป้าสร้างไว้มากมายนี่คือจุดแข็ง นะครับจุดแข็ง จุดอ่อนตอนนี้ก็น่าจะ ก็แทบจะไม่มีอะไรมากเนาะจุดอ่อนนะเพราะว่าโดยมากคือ ถ้านิ่งแล้วคือไม่มีจุดอ่อนนั่นแหละครับ <laughs> นะนิ่งก็คือไม่มีจุดอ่อนนะฮะ ถ้าพูดไปตอนนั้นคือจุดอ่อนเยอะเป็นจุดอ่อนในการพูดนะครับ แล้วก็ โอกาสอุปสรรคอะ โอกาส opportunity นะครับก็คือ ลักษณะของ โอกาสที่จะเจริญเติบโตโอกาสที่จะทำให้คนมารัก มีโอกาสในอุปสรรคนี้นะอุปสรรคก็คือเรื่อง อยู่ในการพิจารณาคดี เป็นอาจจะเป็นอุปสรรค เพราะว่ายังมีการ ถูกลงอยู่ ในโอกาสนั้นก็ยังมี ในวิกฤตนั้นก็ยังมีโอกาสอยู่ โอกาสที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์โอกาสที่จะพัฒนา เขาเรียกว่า คนที่จะโจมตีให้เสียหายก็จะ รู้สึกน้อยลง ถือว่าอยู่ในวิกฤตกับโอกาสอยู่เสมอกัน วิกฤตกับโอกาสอยู่เสมอกันวิกฤตของ ช่องที่ถูกปิว อาจจะเป็นวิกฤตทางรายได้ เป็นโอกาสก็คือทุกคนยังมีจุดดีของสินค้า ยังมี FC ให้กำลังใจอยู่ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งและโอกาสที่จะพัฒนา ต่อไปนะครับก็ลักษณะแบบนี้ ใช้หลักการบริหารจัดการมา ใช้เพราะว่าลุงเข้ามาอยู่ในระบบ ทางธุรกิจ นะ